สวัสดีครับ พี่น้อง ทุกท่านที่ติดตามนะครับ ผมจะมารีวิวหูฟังนะครับ unbox แกะกล่อง เป็นหูฟังที่พี่ณทำขึ้นมานะครับสำหรับ งาน mix เสียงและก็งาน ทำดนตรีนะครับ เป็นหูฟังอย่างไรวันนี้มาแกะกล่องกันดูนะครับ ส่งมาจาก พี่กฤษณะวงศ์สุขนะครับ ที่ทักมาหาเมื่อสองวันก่อนนะครับพอดี ได้มีโอกาสได้คุยกันแกก็นำเสนอหูฟังบอกพี่ทำหูฟัง เป็นเสียงเป็นหูฟังที่เสียงแฟตนะครับ พี่กฤษณะก็เป็น sound engineer นะครับ เป็นมือ mix มือหนึ่งคนหนึ่งนะครับ ในยุค เฟื่องฟูในหลายปีก่อนนะครับ ของหลายๆค่ายเพลงดังนะครับ ตอนนี้พี่ณแกมาอยู่ที่จังหวัดอุบล แล้วก็ได้รู้จักกันกับผมก็ไปเรียน mix เสียงกับแกด้วยนะครับ พี่กฤษณะวงศ์สุข แล้วก็ส่งหูฟังมาให้ ให้ผมผมแกะกล่องรีวิวดูนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในนะครับ พร้อมๆกันเลยนะครับ ของเพิ่งมาถึงในช่วง บ่ายๆของวันนี้นะครับ พอดีเห็นออกไปข้างด้านนอกเห็นเขามาส่งไว้นะครับ ราคาไม่แพงครับ อ่ามันจุมาแล้วนะครับ ก็จะมี การกระแทกมาอย่างดี นะครับ จะมี ซอง กล่อง กล่อง กันกระแทกนะครับ อย่างดี มีซิป ดูมีระดับนะครับ แต่ไม่ได้ติด ตรายี่ห้ออะไรนะครับ มาแล้ว ด้านในนะครับ ก็จะเป็นกล่องโฟมอย่างดี น่าจะกันน้ำได้ด้วยนะครับ ประมาณหนึ่ง ตัวหูฟังนะครับ ก็ใช้วัสดุเกรด ดีพอสมควรนะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ ต้องลองฟังเสียงดูนะครับ หัวแจ็คนะครับ น่าจะมีไมค์สำหรับใช้สตรีมมิ่งได้ด้วย ไลฟ์สดอะไรประมาณนี้ นะครับ ตัวไมค์ เข้าใจว่าพี่ณจะสั่งทำจากทางบริษัทเลยนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้จะเป็นตัวไมค์นะครับ มีไมค์ด้วย เดี๋ยวผมจะลองฟังดูนะครับ ตัวไมค์ก็สายไมค์ก็ เป็นสายที่อ่อนนะครับ แล้วก็หัว เป็นสีทองนะครับ สายอ่อนมีความยืดหยุ่นดี ต้องลองฟังเสียงครับ ส่วนมากผมจะฟังจาก Spotify นะครับ ฟังเพลง หรือว่า mix เพลง ตอน mix เพลงก็จะฟัง Spotify ก่อน อยากได้แนวเสียง character แบบไหนก็ฟังให้มันติดหูนะครับ เหมือนกับอาจารย์หลายท่าน ใช้เป็น reference นะครับ ในการอ้างอิงในการ mix อยากได้แนวไหน ชอบนักร้องคนใดเสียงกระเดื่อง เสียงเบส เสียงเอฟเฟกต์ของ ของค่ายใดนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิด ผมก็จะใช้ตอนนี้นะครับ อ่า ตอนนี้เป็น Mackie Big Knob Studio นะครับ ในการฟัง อ่า เดี๋ยวทดสอบกันนะครับ Check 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 one two three check check one two three check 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 one two three check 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 one two three check check one two three check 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 one two three check check one two three check check อ๋อ check check one two three check one check one two check check one two check มาแล้วครับเสียงโทนออกนุ่มๆ check check ไม่รู้ว่ากี่โอห์มนะครับตัวนี้ check check หนึ่ง สองสเปคไม่มีมานะฮะแต่ว่าน่าจะเป็นโอห์มต่ำอยู่นะครับ check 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 one two three ปกติก็เปิด ตัวนั้นของ Superlux เปิดอยู่ที่เกือบบ่ายโมงนะครับ ตัวนี้ก็เปิดที่บ่ายโมง น่าจะ check check one two three check check one two three check check one two three เสียงพี่ณบอกว่าเสียงมันค่อนข้างแฟตนะครับ check check one two three ใช้เป็น ear monitor นะครับสำหรับงานดนตรีงานไลฟ์สดได้ น่าจะเสียบเข้ากับโทรศัพท์ได้นะครับ เป็นเป็นหัวแจ็คแบบตัวเล็กนะครับ หัวเล็กแล้วก็สามารถเสียบกับโทรศัพท์ได้มีไมค์ด้วยนะครับ ที่รองรับไมค์แต่ตัวนี้ผมเสียบเข้ากับโฟนหูฟังของ Mackie Big Knob ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงฝนด้วยนะครับ เช็คเช็คฟังเสียงออกโทน นุ่มๆนะครับ แล้วก็ flat flat เช็คเช็ค one two เดี๋ยวผมจะลองเปิด Spotify เปิดฟังเพลงดูนะครับว่า เสียงเขาจะออกมายังไงบ้าง นะครับ โอ้ เสียงดีเลยครับ เสียงดีเลย เช็ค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 โอ้โห เช็คเช็คเช็คเสียงดีเลยครับ เสียงดี ฟัง Spotify เสียงมาเต็มเลย อ่า ฟังเพลงจาก Spotify ออกกว้างๆนะครับ เสียงชัดเจนทุกความถี่ครับ เมื่อกี้นี้หัวแจ็คไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยลองเปลี่ยนหัวแจ็คใหม่ เสียงดีครับ เสียงมาเต็ม คุ้มราคาแน่นอนครับ ผมว่าราคานี้ก็ได้หูฟังเกรดดีขนาดนี้ก็โอเคอยู่ครับ พี่ณน่าการันตีเอง ไม่น่า อ่ะ สนใจก็สั่งกันได้ครับ ราคาย่อมเยานะครับสำหรับคนที่คอดนตรีเป็นจะทำเป็น ear monitor เวลาเล่นดนตรีบนเวทีหรือว่าจะใช้ stream ไลฟ์สดกับโทรศัพท์มือถือ ลง YouTube ได้นะก็มีกระเป๋ามาให้แบบสวยงาม มีระดับสาย ดูมีมีเกรดครับ มีเกรด เป็นสายที่ไม่ไม่ใช่สายโหลนะครับ สายดี วัสดุน่าจะทนทานแข็งแรงพอสมควร คุ้มค่าแน่นอนครับ ต้องขอขอบคุณพี่ณนะครับ ที่แนะนำให้ใช้นะครับ จะได้โอนตังค์ให้พี่ณแล้วตอนนี้ ใครสนใจก็สั่งได้ที่พี่ณนะครับกฤษณะวงศ์สุขหรือว่า inbox มาที่ผมได้ ราคาไม่ไม่แรงครับ ไม่ไม่อืมไม่เกิน ไม่แพงเกินเอื้อมนะครับ ราคาจับต้องได้ เอาแนะนำนะครับอขอบคุณมากที่รับชมรับฟัง หูฟัง ear monitor ตอนนี้ไม่ได้ติดกานะครับ ไม่ติดยี่ห้อ ถ้าติดยี่ห้ออาจจะมีราคาแพงขึ้นอีก ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง เอาไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ